เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคำถามท้ายกิจกรรมที่ สามจุดสาม ตอนที่ สอง หน้า หกสิบห้า ข้อที่ หนึ่ง นะครับ คำถามและสมมติฐานของการทดลองในตอนที่ สอง คืออะไร เราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าในตอนที่ สอง เนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับผม โดยในกิจกรรมของตอนที่ สอง นี้เขาให้เราทำการออกแบบการทดลองเพื่อศึกษาผลของการทำกิจกรรมต่างๆ ที่มีต่ออัตราการเต้นของหัวใจ โดยตั้งคำถาม ตั้งสมมติฐาน ระบุตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม ทำการทดลองเพื่อตรวจสอบสมมติฐาน และบันทึกผลตามกิจกรรมที่ออกแบบไว้ อธิบายสรุปผลการทดลองและนำเสนอผล โดยชื่อกิจกรรมตอนที่สองก็คืออัตราการเต้นของหัวใจขณะพักและหลังทำกิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องออกแบบการทดลองก็คือดูว่าหลังจากที่เราทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมีผลของอัตราการเต้นของหัวใจของเราอย่างไร โดยวิธีการวัดก็คืออย่างที่น้องได้วัดเป็นในตอนที่หนึ่งก็คือเป็นการจับชีพจรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ทำการวัดหนึ่งนาทีทำซ้ำสามครั้งครับ แล้วก็บันทึกลงในตารางบันทึกผลการทดลอง เพราะฉะนั้นการที่จะออกแบบการทดลองนะครับ ก่อนอื่นน้องๆก็ต้องคิดก่อนว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมอะไรบ้าง อะไรบ้าง ที่ส่งผล ต่อการเต้นของหัวใจ ก็ให้น้องๆลองนึกดูนะครับว่าเราจะเอากิจกรรมอะไรมาใส่บ้างในการทดลองนี้เพื่อที่เราจะวัดชีพจร และจากนั้นเราก็จะดูว่าชีพจรเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไร แล้วสมมติฐานหรือว่าสิ่งที่น้องๆคาดคะเนไว้เนี่ยจะเป็นยังไงกันครับผม หรือน้องๆต้องการที่จะศึกษาระหว่างอะไรกับอะไร ก็กิจกรรมอะไรบ้างครับที่น้องๆคิดว่าส่งผลต่อการเต้นของหัวใจ ให้น้องๆลองคิดได้ หนึ่งถึงสอง นาทีเลยนะครับ เป็นกิจกรรมอะไรก็ได้เลยครับผม นอนพักนั่ง หรือว่าจะทำอะไรก็ตาม หรือเจอคนที่น้องๆชอบก็ได้นะครับ ดูว่า <laughs> อัตราการเต้นของหัวใจของน้องเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ก็หลังจากที่น้องคิดกันแล้วนะครับ ก็จะมาทำพี่ก็จะเสนอแนวคิดของพี่นะครับผม โดยแนวคิดที่พี่คิดเอาไว้นะครับ ก็คือกิจกรรม ก็แบ่งออกเป็นตั้งแต่กิจกรรมที่เบาที่สุด จากการนั่งพัก หรือก็คือนั่งเฉยๆครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมเดินครับผม เดินสักเดินห้านาทีครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นกิจกรรมวิ่งเหยาะๆห้านาที แล้วก็วิ่งเต็มสปีดห้านาทีครับผม ซึ่งตารางบันทึกผลการทดลองที่น้องจะได้เนี่ยก็คือจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ มีกิจกรรมอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ กิจกรรมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีหัวข้อหนึ่งอัน หัวข้อหนึ่งอัน แล้วก็เป็นกิจกรรมทั้งสี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อกิจกรรมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการวัดชีพจรที่แบ่งออกเป็นการวัดชีพจรทั้งหมดสามครั้ง แล้วก็จะเอามาเฉลี่ยในครั้งสุดท้ายครับผม เอามารวมกันแล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ ขอโทษด้วยครับที่ตาราง <laughs> ไม่เท่ากันเลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม นี่ก็จะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ หรือก็คือจากการที่น้องๆวัดชีพจรนะครับ อัตราการเต้น ในหนึ่งนาที วัดครั้งที่หนึ่ง วัดครั้งที่สอง วัดครั้งที่สาม แล้วก็เฉลี่ยครับ นี่ครับ ก็จะมีอีกตารางหนึ่งทะลุลงไปเลยครับผมและกิจกรรมนะครับ ก็จะได้แก่นั่ง เดิน ห้า นาที นั่งเฉยๆ หรือก็คือนั่งอยู่กับที่นะครับ วิ่งเหยาะๆ ห้า นาที หรือคือวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ แล้วก็วิ่งเร็ว ก็คือเต็มสปีดของน้องเลยนะครับ ห้า นาทีครับผมและจากนั้นก็น้องๆก็ทำการวัดอัตราการเต้นในครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะครับ แล้วก็วัดการเต้นเฉลี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าข้อแรกนะครับเขาถามว่าอย่างไร คำถามท้ายกิจกรรมที่ สามจุดสาม ตอนที่สอง หน้า หกสิบห้า ข้อที่หนึ่งนะครับ เขาถามว่าคำถามและสมมติฐานของการทดลองในตอนที่สองคืออะไรครับผม น้องๆคิดว่าคำถามคืออะไรครับ คำถามก็คือ อัตราการเต้นของหัวใจ ของหัวใจ ขณะพัก และหลังทำกิจกรรม แตกต่างกันหรือไม่ครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงให้น้องๆเนี่ยทำการออกแบบการทดลองเพื่อดูว่าตอนที่น้องๆพักอยู่เนี่ยอัตราการเต้นของชีพจรเป็นเท่าไหร่ แล้วในขณะที่น้องทำกิจกรรมเสร็จเนี่ยอัตราการเต้นของชีพจรเป็นเท่าไหร่ครับผม แล้วแต่ละกิจกรรมเองก็ แตกต่างกันหรือเปล่าครับ แตกต่างกันหรือไม่ก็ให้น้องๆได้ทำการทดลองดูนะครับ ส่วนสมมุติฐานนะครับ แล้วน้องๆคิดว่าไงครับ น้องๆคิดว่ามันแตกต่างกันไหมครับ ถ้าน้องคิดว่ามันแตกต่างกันนะครับ ก็ให้น้องตอบว่า การทำกิจกรรมต่างๆ เราจะตั้งสมมติฐานที่ไม่มีทางผิดนะครับ เอ่อ แต่มันก็อาจจะผิดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าการทำกิจกรรมต่างๆของน้องเนี่ย ไม่ส่งผลต่อการอัตราการเต้นของชีพจรเลยครับผม การทำกิจกรรมต่างๆ สมมติฐานครับ การทำกิจกรรมต่างๆ ส่งผลต่อ อัตรา การเต้น ของหัวใจ นี่นะครับก็คือคำถามและก็สมมติฐานของการทดลองในตอนที่สองนะครับ โดยคำถามก็คืออัตราการเต้นของหัวใจขณะพักและหลังทำกิจกรรมแตกต่างกันหรือไม่ สมมติฐานก็คือการทำกิจกรรมต่างๆส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจครับผม โดยในกิจกรรมที่น้องออกแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการเต้นของหัวใจ น้องๆก็เลือกกิจกรรมมาสัก สามถึงสี่ กิจกรรมก็ได้ครับ แล้วก็มาทำการ เขียนลงในตารางว่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้าง และหลังจากนั้นก็ให้น้องๆเนี่ยทำกิจกรรมนั้นครับ แล้วก็มาดูอัตราการเต้นในหนึ่งนาทีของหัวใจของน้องๆครับ น้องก็วัดครั้งที่หนึ่งแล้วก็กรอกข้อมูลลง วัดครั้งที่สองแล้วก็กรอกข้อมูลลง วัดครั้งที่สามแล้วก็กรอกข้อมูลลง ลง แล้วก็เอาทั้งสามครั้งเนี่ยมาหาค่าเฉลี่ยครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย